ฮัลโหล สวัสดีครับน้องๆ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer นะครับ กับวันนี้ฮะ เกม Dragon City on Mobile แต่อันนี้ไม่ on Mobile อันนี้ on พี ซี นะครับผม โอเค เพราะว่าเล่นบน Mobile ไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> โอเค ก็มาเล่นบน พี ซี ก็ได้วะ โอเคครับ ก็มีน้องๆนะบอกให้พี่จิ๊บลองเล่นดูนะ ถ้าพี่จิ๊บลองเล่นดูเดี๋ยวจะ add มานะครับพี่จิ๊บก็ลองจะมาลองเล่นให้ดูนะ เอ่อไม่รู้ว่ามีใครเล่นบ้างหรือเปล่านะครับ ถ้าใครเล่นก็ลองทักมาแล้วกันนะ จะมา add กันยังไงก็ไม่รู้ว่าบน พี ซี กับบนมือถือมันลิงก์กันได้หรือเปล่านะครับอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองเล่นกันดูก่อนนะว่าระบบเกมเป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเหมือนกับรีวิวแล้วก็เล่นไปด้วยนะ โอเค ไปกันเลยฮะ Amdius เนี่ยอืมไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ Jesus นะ Amdius นะ เทพเจ้านะครับ The Dragon Master ฉันคือเทพเจ้ามังกร ฉันอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเธอในในทิศทางที่ถูกต้อง เธอจะได้พลังแห่งมังกร เจ้าแห่งมังกรที่นี่ โอเค แล้วยังไงอีกวะ <laughs> Use a habit เนี่ย Habits are where the dragons live เนี่ยว่าสถานที่นี้จะเป็นที่ที่มังกรอยู่ แล้วก็จะกลายจะเติบโตและก็แข็งแกร่งขึ้นนะ เริ่มต้นจากการสร้างโดยเลือกที่ shop เลย โอเค Habit Habitat <laughs> Build habit uh there's different types นะครับบอกว่ามีความแตกต่างกันหลาย ๆ อย่างนะสำหรับที่อยู่ของมังกรนะครับ แต่ละชนิดนะ แต่ละธาตุด้วยนะ Click on Habit and select Terra Habit เนี่ย ลองดูซิ นี่คือ Terra Habit Level หนึ่งนะครับ จัดไป หนึ่งร้อยเอ่อหนึ่งร้อย ทองคำปาบ yes เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ เลือกสถานที่ได้ยังเนาะนี่ โอเค ตั้งแล้วยังไงต่อ โอ้ นี่คือสถานที่ Habit อันใหม่ล่าสุดและทุกครั้งที่นายตั้งและนายช่วยมังกร ให้มีพลังแข็งแกร่งขึ้น นายจะได้รับ เอ็กซ์ พี นั่นเอง เอาละทีนี้คลิกที่ Terra Habit เพื่อจะรับ เอ็กซ์ พี ซีโอ้ได้ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ พี ฮะ เอาละต่อไปก็ไปเอามังกรมานะ Hatchery นะครับ นี่ The Hatchery คือสถานที่มังกรเกิดคลิกตรงนั้นและได้จะได้มังกรตัวแรกนั่นเอง คลิกเลยครับ เอาละนายจะได้ไข่มาคลิกที่ไข่และนายจะได้มามังกรที่เทอร่าเออมังกรเทอร่านะโอ้โหนี่มังกรเทอร่าว่ะฮ่าฮ่าอย่างเท่เลย จ่ายไปเลยครับหนึ่งร้อย และ speed thing up นะคลิก H นะครับในการฟักไข่นะครับโอ้จะหมดเวลาแล้วว่ะ <laughs> Speed up โอเคทำตามมันก่อนนะ Place มาแล้ว Terra Dragon Give him a home เอาบ้านให้เขาซะ <laughs> เอาละเลือกที่ Habitat แล้วก็วางมังกรใหม่ลงไปนะจ๊ะ โอ้ นี่คือมังกรใหม่ของเรา Terra Dragon นะ หลังจากนั้นจำไว้ไอ้หนู คลิกที่สถานที่ที่มันอยู่นะ แล้วก็ให้อาหารมังกรของแกนะ เอ่อ ก่อนอื่นเลยนะ เลือกมังกรแล้วก็คลิกที่ปุ่มการกินอาหารของมังกร และทำให้มันโตเป็นเลเวลสี่โอเค แจ๋วฮะ ไงต่อ feed ครับ feed ครับ feed ครับ อ๋อ เราใช้เหมือนกับผลแอปเปิลนะแอปเปิลนะ นี่เลเวลสองและไหนว่าผลแอปเปิลมีเยอะยังวะสามเลเวลสี่โอ้นี่มันกลายเป็นมังกรที่ไม่ธรรมดาแล้ว เปลี่ยนชื่อได้ไหมโอ้สุดยอดเลยครับน้องๆเป็นมังกรเพลิงขึ้นมานะเจ้าเทอร่าเปลี่ยนไปฮะ เอาละหลังจากนั้น เธอต้องสร้างฟาร์มเพื่อจะทำให้อาหารมันเยอะขึ้นสำหรับมังกรของเธอไปคลิกที่ shop ซิแปว building เอาละก่อนอื่นเลยสร้างฟาร์มอันแรกของเธอก่อนนะ คลิกที่ฟาร์มสิ เอาละเลือกสร้างอาหารที่ฟาร์มซะเปรี้ยวเฮ้ย เดี๋ยว ฟาร์มอยู่ไหนวะ เฮ้ยทำไมที่มันแคบแคบเนาะนี่แน่ฟาร์มยินดีด้วยนะได้เลเวลที่สองแล้วอ๋อฉันดีใจจริงๆ ได้ reward เป็นเพชรม่วงหนึ่งอัน โอเค ตอนนี้เราได้ Breeding Mountain เนี่ยภูเขาผสมพันธุ์ ชื่อตลกว่ะ Stone Tile นะครับ พื้นแบบว่าพื้นหินนะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้มันบัง Extra อะไรสักอย่างนะครับ Grow some food เอาแล้วต่อไปมังกรของนายคงจะเริ่มหิวแล้วคลิกที่ฟาร์มสิปาบ เอาละทีนี้ก็ทำเอ่อปลูกปลูกอาหารนะ แล้วก็ select blue fire dragon เนี่ย ให้มันกินซะ เอาแล้วครับทำอาหารว่ะ blue blue bell flower นะ ดอกไม้เอ่อกระดิ่งสีฟ้านะครับป้าบกดไปแล้วจ้ะ Your food is ready คลิก collect เอาเลยเรียบร้อยฮะริงเอาละต่อไปนะเอ่อ now now อ่ะ โอเค ต่อไป ขั้นต่อไปเรานายจะต้องทำให้มังกรเติบโตนะ เออนี่ครับ Exotic Dragon นะทำมังกรให้เยอะขึ้น แล้วก็ทำอาหารให้เยอะขึ้น แล้วก็ up level มันโชคดี โอเค แจ๋วได้ ทีนี้เราก็ อ๋อ เราก็เก็บ quest นะน้องๆ Breed Terra with Flames นะนี่ครับมังกร Terra นี่คืออะไรกันเนี่ย Breed โอ้มีการ breed และเอามังกร Terra นะ Select Dragon นะครับ และเจ้ามังกรอีกตัวหนึ่งที่เลเวลสี่นะครับ ชื่อเจ้านี่ชื่อมังกรอะไรวะ อ๋อ แล้วก็ใช้มังกรสองตัวนี้ breed ครับ เดี๋ยวนะ ขอดูนะ possible result นะอ๋อกดไม่ได้อีกอ่ะ breed ก็ breed วะ speed up ไปเลยจ้าเขาบอกพริ้งอ๋อ มังกรสองตัวนี้มีการผสมพันธุ์และก็ออกมาเป็นเลเวลสามอะไรวะ ได้ธงมังกรเนี่ย แล้วก็ Dragon Roost Level หนึ่งนะ Extra อะไรก็โมเรื่องบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็ Extra Farm นะ Continue เนี่ย เก่งมากพ่อหนุ่มเอาละตอนนี้ นายก็เพาะเลี้ยงมังกร และก็ทำให้เกิดมังกรขึ้นมาเยอะๆนะ แล้วก็ให้อาหารของมันไปเรื่อยๆ โชคดี เอาละท่านเทพ ไปแล้ววะเออถามอายุใช่ไหม ผมจะบอกอายุในนี้นะครับน้องๆจะได้รู้ว่าอายุผมเท่าไหร่นะ โอเคครับน้องๆรู้แล้วนะว่าอายุผมแค่สิบสองนะ เอาละเอ้ย อะไรวะเนี่ยไข่เกิดมาแล้วแอะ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 เอออะไรวะทำไมมันทำไมมันคลิกไม่ได้วะ เฮ้ย อันนี้อะไร Taps to buy อ๋อ นี่ fail sell มังกรนะครับ อ่า ช่วยอะไรล่ะ จะให้ฉันช่วยอะไร ฉันยังเอาตัวไม่รอดเลย ทีนี้ยังไงต่อครับเนี่ยพี่จิ๊บงงนะ Joins and Alif needs to unlock อะไรวะเนี่ยเออนี่ต้องเลเวลสิบหก ฉันยังแค่เลเวลสามอยู่เลยอะเอ่อ อันนี้คือทำไมมันกดไม่ได้วะ นี่คือตัวอะไรหลับอยู่ แล้วคือเรา breed หรือยังฮะ แอบงงๆอยู่ว่าเฮ้ยตกลงมัน breed ได้หรือเปล่า ลองอีกทีนะ use higher rarity power ลองดูดิ breed อ๋อ ได้ไข่มา อ๋อ เราก็ได้ไข่มา แต่ว่าไข่มันอยู่ไหนวะ ไข่มันอยู่ไหนวะ speed up อ๋อ นี่คือใช้เพชรม่วงเราไม่ใช้นะ ว่าแต่ว่าอันนี้คืออะไรวะ hash อ๋อ นี่ไง ได้มาแล้วครับ เจ้า Flaming Dragon นะ เออ นะครับ มังกรไฟนะ Rarity นะครับ เป็นคลาส เป็นระดับ C นะครับ Element สองธาตุนะ เป็นธาตุอะไรวะเนี่ย ธาตุดินนะครับ กับธาตุไฟนะ Not owner ว่ะ place เฮ้ย ว่าแต่ว่าน้องจะไปอยู่ที่ไหนได้ฮะ ตรงนี้ได้ไหม โอเค น้องมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ Congratulation ได้แล้วนายได้มังกร Flaming Dragon Rocks Dragon แล้วนะครับ ให้อาหารก่อนเลยนะ ก่อนอื่นนะครับ พี่จิ๊บก็จะให้อาหารก่อนนะ เจ้านี่เปลี่ยนชื่อได้ไหม เอา น้อง ภาษาไทยได้ปะวะ ฟ้าฟื้น ได้ปะวะ ฟ้าฟื้นวะ ฟ้าฟื้น น้องอัคคีนะครับ น้องอัคคีนะ โอเค ได้เหมือนจะได้ว่ะ <laughs> ให้อาหารน้องก่อนสิ อ้าว โอ้โห อาหารไม่พอว่ะ โอ้ การจะให้อาหารนั้นต้องใช้เงินซื้อหรือว่าเนี่ย โอ้โห ใช้เพชรม่วงฮะ อ๋อ เราต้องใช้เพชรม่วงซื้อเหรอเนี่ย โอเค หรือว่ามันปลูกได้วะ มันต้องปลูกได้สิ เจ้าหนูรอแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ แล้วมีพลังต่อสู้ด้วยวะ เฮ้ย มีพลังต่อสู้แสดงว่าเอาไปสู้กันได้สินะ โอเค โอ้ นี่ไง เอ่อ อันนี้ใครหลับวะ Grow food อ๋อ นี่ไง เราก็ เราก็ปลูกอาหารได้ใช่ไหม นี่ไงวะ โอ้โห เสียเป็นพันเลยเว้ย เออ ยังไม่ทำดีกว่าครับ ไม่แน่ใจ อ๋อ ไอ้ทองนี่มันจะน่าจะได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอหน่อยฮะ เราจะได้ อันนี้ห้านาที อันนี้ห้านาที นี่สามสิบวิ สามสิบวิ จะได้อาหารมาห้า อ๋อ อันนี้ โอเค เข้าใจละ สามสิบ ห้านาทีใช้ละสองร้อยห้าสิบ อันนี้ได้สามสิบได้ เอ็กซ์ พี เอานี้ดีกว่า อ๋อ เขาบอกว่า สามารถไปเชื่อมกันได้นะ Join and Alliance Step to enjoy where some perks นะ Play and trade with friends สามารถซื้อขายกันได้ เมื่อเราเลเวลสิบหกนะครับ อ๋อ โอเคแล้ว แล้วเพื่อนใครจะ add พี่จิ๊บมาล่ะ พี่จิ๊บยังเลเวลน้อยอยู่อะ โอเค ออกมาแล้วจ้า ตัวอะไร อ๋อ เจ้านี่ น่าจะเป็นมังกรแบบนี้นะ ตอนนี้เจ้าตัวเล็กนะครับ มันก็อาศัยอยู่นะครับ มีเจ้าอัคคีกับโรเช่นะ อัคคีเลเวลหนึ่งนะครับ อ๋อ เราก็จะเก็บเงินได้ใช่ไหมอ๋อ โอเคแบบนี้ฮะ เข้าใจแล้ว Get A คืออะไรวะ โอ้ นี่มังกร โอเคครับ พี่จิ๊บเริ่มพอจะแบบเข้าใจแล้วนะ อ๋อ โอเค tap to buy อืม เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว การเพิ่มพื้นที่นั่นเองฮะ อ๋อ อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดก็ได้นะ แล้ววิธีการจะทำ ทำ เอ่อ มังกรก็ใช้วิธีการ breed เอาหรือว่าจะซื้อเอาแบบนี้ใช่ไหม แล้วนี่คือน่าจะเป็นสนามแข่งขันแล้ววะ เอ่อ ไปที่ร้านอีกทีฮะ Dragon นี่คือต้องซื้อใช่ไหมอ๋อ เราซื้อได้นี่หว่า เรา เรามีเงินอยู่นะครับ จะสามารถซื้อ Nature Dragon นะ กับ Sea Dragon พี่จิ๊บซื้อ Nature Dragon มาก่อนนะ เปียว อ่ะ This no room to hatching what do you want to เอ่อไปดูซิ อ๋อ มันเพาะอยู่ใช่ไหม H ออกมาครับ โอ้ ได้มังกรอีกแล้วครับ Volcano Dragon นะ Reality Class C นะครับ Place ออกมาเลยครับ เอ๊ะเหมือนจะมาอยู่ อ๋อหนึ่งอยู่ได้แค่ที่เดียวใช่ไหม เอาเลยครับ ตัวที่สามนะ Congratulations Volcano Dragon โอ้ มังกร แห่งภูเขาไฟนั่นเองจ้า เอาอาหารให้แต่ว่าไม่มีแล้วนะครับ อาหารน่าจะหมดแล้วนะ อ๋อ นี่ไงอาหารมาแล้วสองร้อยโอเค เวลสองนะฮะ โอเคครับ เวลสามแล้วเมื่อกี้เราน่าจะ up เวล up นะแน่ฉันคือมังกรภูเขาไฟ ชื่อเจเจเหรอ โอเค เจเจก็พอได้ครับ ชื่อมันหมานะ อ่า นี่ไอ้เจ้าตัวเล็กเจ้าตัวเล็กก็ต้อง up up อัคคีอัคคีนายจะต้องบวกพลังให้หน่อยฮะอัคคีมันกินเยอะอย่างวะ โอ้ไม่ได้ครับ อัคคีนี่เป็นตัวที่เก่งนะ มีพลังเนี่ย ใช้ได้อยู่นะ อ่ะ โอเค ไหนไหนไหน ซื้อมังกรอีกสักตัวสิ ไหนวะ โอ้ย ออกไงวะเนี่ย เออ <laughs> Dragon Nature Dragon โอเคฮะเราก็ซื้อนะ แล้วก็เราก็ซื้อ เอ่อ อะไรนะ ซื้อที่อยู่ให้ใช่ไหม Habit ใช่ไหม อ๋อ นี่ อยู่ได้สองตัว อันนี้จะเป็น Sea Habit นะครับ Sea Habit ก็ไว้สำหรับ Dragon ที่อยู่แบบ แบบน้ำใช่ไหม โอเค มันก็จะเลือกอยู่ใช่ไหม แต่ละอย่าง อ่า แบบนี้ฮะ อยู่แบบ แบบน้ำนะ เออ นี่ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ใครหลับ อ๋อ แล้วก็ breed ได้ด้วยว่ะ เราก็เอา dragon มา breed กันได้นะ เออ อย่างเช่นนะครับ เจ้าตัวนี้ อ๋อ เอา เจ เจ breed กับเบมมี่ดูนะครับ breed เลยครับ โอเค สิบห้านาที รอไปเลยครับ เอ่อ เก็บ เอ็กซ์ พี อ่า เลเวลสี่แล้วนะครับ นี่ Magic Mushroom More Habit นะครับ ได้บวกสองเข้ามาอีกว่า แสดงว่าอยู่ได้เยอะขึ้นนะ Complete Goal อีกว่า อ๋อ เราก็ต้องไปทำ quest เรื่อยๆนะ แบบนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ เพราะว่ามันต้องรอนานนะครับ ในการ breed นะ ในการ breed สิบห้า นาที แล้วก็ในการที่เพาะมังกรอีกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาปลดล็อกเจ้าน้องอะไรนะ ตัวนั้นน่ะ โอ้ย เจ้าตัวนี่นะครับ Nature Dragon นะ เดี๋ยวเรามาปลดล็อกกันอีกทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยว โอ้โห มีเยอะมาก อ่ะ อาจจะไปได้เล่นกับน้องๆนะ ตรงไหนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราก็แอดกันอีกทีนะครับผม use วะอ๋อ Nature Dragon use คืออะไรวะ อ๋อ อันนี้เต็ม อ๋อ เรามีแล้วนะครับ อ๋อ แล้วเราก็ไปซื้อซ้ำอีก เออ โอเค เจริญพรนะ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ต้องไว้ประมาณนี้นะกับเกม Dragon City นะครับ ที่น้องๆแนะนำมานะ เอ่อ น้องอะไรนะ เดี๋ยวนะ ก็โอเคครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่น่ารักและสนุกนะ อย่าลืมแอดพี่รบมาด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับน้องที่แนะนำมานะ เดี๋ยวพี่จิ๊บจะซื้อขนมแบ่งให้นะครับ บอกที่อยู่มา เดี๋ยวพี่จิ๊บส่งขนมมาให้นะครับ <laughs> โอเค คลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ กับเกม Dragon City ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เกมนี้นะครับ ก็น่ารักสนุกสนุก คล้ายๆ My Singing เหมือนกันนะ แต่อันนี้เป็นจะเป็น Dragon นะครับ เป็นมังกรนะครับผม โอเค วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า